พิเศษหนึ่งร้อยห้าสิบห้าพิเศษหนึ่งร้อยห้าสิบห้าก็ต่อนะ อาตมายกตัวอย่างของทานตัวอย่างที่เจ็ด เวลามาพาม พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสามข้อยี่สิบหน้าสี่ร้อยเจ็ดสิบนะ อนาถาปิฎกเศรษฐีก็จะไปเฝ้าพระเจ้าพระเจ้าก็เลยถามว่าตระกูลของท่านยังให้ทานดีอยู่ไหม ให้ดีพระเจ้าข้าวแต่เป็นทานที่เศร้าหมอง คือปลายข้าว กับน้ำผักดอนเท่านั้นแหละ พระเจ้าบอกว่า ของจะดีหรือไม่ดีก็ตาม จะประณีตหรือไม่ประณีตก็ตาม แต่ให้ด้วยความเคารพนอบน้อม ด้วยมือตัวเอง เขาก็จะได้โภคก็จะได้บริโภคของอย่างดียานอย่างดีอาหารอย่างดี ตรงกันข้าม ถ้าให้ของทานอย่างเหมือนจะทิ้ง ไม่ให้ด้วยมือตัวเอง ให้กันไปโยนให้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็จะไม่ได้บริโภคของอย่างดี บุตรภรรยาข้าทาสบริวารก็จะไม่เชื่อฟังก็จะกระด้างกระเดื่อง แต่ถ้าให้อย่างดีบุตรภรรยา สามีข้าไอ้ลูกน้องทั้งหลายก็จะเชื่อฟังดี เธอ <coughs> เธอเห็นแต่ละครอบครัวแล้วกัน แล้วพระองค์ท่านก็เล่าต่อไปว่า เรื่องเคยมีมาแล้ว เวลามาพราหมณ์ชื่อเวลามะเนี่ย เขาให้ทานอย่างมากมายมหาศาลนะ อาตมาก็แยกเป็นข้อๆหน้าสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะ ข้าบดีได้เคยมีมาแล้วเนี่ยมาลามาพราหมณ์ให้ทานหนึ่งให้ถาดทองเต็ม เต็มด้วยเงิน ถาดทองเงินเต็มไปหมด มันก็ไม่รู้เป็นเงินแบงค์ๆหรือว่าเป็นเป็นแร่เงินนั่นก็ยกไว้ นะเขาไม่ได้ขยาย สอง ถาดรูปยะ ถาดเงิน เต็มไปด้วยทองคำอีก แปดหมื่นสี่พัน ถาด เต็มไปด้วยแล้วแหมทองเดี๋ยวนี้นะ แพงด้วยบาทละประมาณ หกหมื่น แล้วนะ ก็สาม ถาดสำริดเต็มไปด้วยเงินอีก แปดหมื่นสี่พัน ข้อสี่ช้าง แปดหมื่นสี่พัน เชือก มีเชือกมีเครื่องประดับด้วยทอง นะ สี่พัน เชือกเนี่ย ข้อห้าก็มีเครื่องประดับด้วยทองข้อหกมีธงทองคำ ธงแข็งๆแต่เป็นทองคำ คุมด้วย คุมด้วยข่ายข่ายก็เป็นทองคำตะข่ายเป็นทองเห็นไหมหนังหนังอินเดียจะมี เป็นทองคำ ให้รถอีก แปดหมื่นสี่พัน คัน หุ้มด้วยราชสีหนังราชสีอีก หุ้มด้วยหนังเสือ แปด เก้าเนี่ยหุ้มด้วย หนังเสือเหลือง แต่ละข้อเจ็ดหนังเสือโคร่ง หนังเสือเหลืองหุ้มด้วยผ้ากำพลอย่างดี นะสีเหลืองด้วย ข้อสิบเอ็ดมีเครื่องประดับด้วยทองยังไม่พอ สิบสอง มีธงเป็นทองคำอีกคุมด้วยข่ายทองคำ นะสิบสี่ให้แม่โคนม โคนมมันมีราคาแพง แปดหมื่นสี่พัน ตัว มีน้ำนมที่รีดและไหลสะดวกนะข้อสิบห้ามีภาชนะ สำริดสำหรับรองรับ ข้อสิบหกข้อสิบห้าใช่ไหมสิบหกให้หญิงสาวอีก แปดหมื่นสี่พัน คน แต่ละคนก็สวมด้วยมณีและแก้วกุณฑล ให้บัลลังก์อีกบัลลังก์คือที่นั่งอีก แปดหมื่นสี่พัน ลา แปดหมื่นสี่พัน ที่ลาด ที่ลาดด้วย ผ้าโกชาวอย่างดี ลาดด้วยเครื่องลาดทำด้วยขน แกะสีขาว อืม ยี่สิบ ลาดด้วยเครื่องลาดทำด้วยขนแกะลายดอกไม้ ลาดด้วยเครื่องยี่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ลาดด้วยเครื่องลาดอย่างดีสำหรับหนังชมด นะข้างบนก็มีเพดานมีหมอน สี ดอกไม้ ยี่สิบเอ็ดลาดด้วยเครื่องลาดทำ อย่างดีด้วยหนังชมด ข้างบนมีเพดานมีหมอน สี แดง วางไว้สองข้าง ยี่สิบสอง ให้ผ้าอีก แปดหมื่นสี่พัน พับเป็นผ้า เปลือกไม้เนื้อละเอียดยี่สิบสี่ ผ้าไหม เนื้อละเอียด ยี่สิบห้าผ้ากำพลเนื้อละเอียดยี่สิบหก ผ้าฝ้ายเนื้อละเอียด ยี่สิบเจ็ด ไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงข้าวน้ำของเคี้ยวของบริโภคของลิ้มของดื่มไหลออกไปเหมือนแม่น้ำ ทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายอย่างละ แปดหมื่นสี่พัน แปดหมื่นสี่พัน ทั้งหมดในยี่สิบเจ็ดตัวอย่าง นะให้อย่างยังยังแม่น้ำไหล ไปเลยนะ ข้าบดี ท่านอาจจะมีความคิดอย่างนี้ว่าสมัยนั้นเวลามาพราหมณ์ผู้ให้ เป็นมหาทานเป็นคนอื่นแน่ๆเลย ใช่ไหม แต่ท่านไม่พึงเห็นอย่างนั้น เพราะเวลามาพราหมณ์ผู้ให้ทานเป็นมหาทานในสมัยนั้นก็คือเราเองแหละ ก็ทำไมเกิดเป็นลูกกษัตริย์ยังทิ้งเมือง เอาให้ช้างให้ลูกให้เมีย ให้ลูกกันหาชาลีให้นี่ได้เลยให้เมียได้เลยให้ชูชกไปให้เทวดาอะไรไปเนี่ยนะ คือเราเองว่างั้นนะ แต่ในทานนั้นไม่มีใครเป็นพระทักษิณาในบุคคล ใครๆก็ชำระทักษิณาให้หมดจดไม่ได้ เป็นของที่ ไม่มีคุณค่าประโยชน์ทำให้จิตวิญญาณเราเจริญเลยอ่ะ นะ ทำให้จิตเรา หมดจดไม่ได้ นะ หมดจดไม่ได้ วันนี้ข้อสอง บอกว่า คือคือให้ของเยอะๆนะ มันไม่ทับทักษิณาที่ไม่ทำให้จิตเจริญเลย ยังเป็น ถือว่าไม่ได้เรื่องพูดง่ายๆ ข้อสองอ่ะบดีการที่บุคคลเชื้อเชิญพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ผู้เดียวให้บริโภค มีผลมากกว่าการที่เวลามาพามให้ทานอย่างมหาทานอย่างเนี้ย คือจะต้องให้เนี่ยให้คนที่มี มีศีลนะ คนเดียวบริโภค ดีกว่า ให้คนเป็นมหาทานใครก็แล้วแต่ให้ไปไม่ไม่เลือกให้ตาชูชกให้คนที่ขี้โกงก็อะไรก็ให้ไปหมด ให้คนมีศีลดีกว่า นะเริ่มเข้าเข้าถึงผู้ผู้รับที่ที่มีศีล มี มี มีความบริสุทธิ์ขึ้นนะนะก็จะมีประโยชน์กว่า ให้คนขี้เหล้าอย่างเงี้ยแต่คิดดูสิให้คนขี้เหล้าเมายาให้คนที่ถือศีลเป็นคนดีมันก็แตกต่างกันเห็นไหม คนขี้เหล้าอาตมาเคยให้เงินให้อะไรขี้เหล้ามันก็ไปซื้อเหล้ากินอ่ะ กับคนให้เงินเท่ากันเนี่ย เขาไป ไปแจกหรือเขาไปซื้อของให้คนจนกินอีกก็จะเป็นเนื้อนาบุญต่อไปเห็นไหม ให้คนไม่ดีก็ให้ไปแล้วมันก็ไปเล่นการพนัน ให้เงินไปห้าพันมันไปซื้อปืนฆ่าคนเพื่อจะปล้นเขา ก็ให้เงินไปห้าพัน กับคนที่เออเอาห้าพันเนี่ยนะเอาไปทำประโยชน์แก่ผู้อื่นมันก็จะเป็นเนื้อนาบุญเห็นเห็น คงเข้าใจนะข้อสาม การที่บุคคลเชื้อเชิญบุคคลที่เป็นพระสกทาคามี คือคือให้พูดถึงพร้อมด้วยศีลก็คือพระอริยโสดาบัน ศีลห้าและอบายมุขไง นะคนเดียวบริโภคประเสริฐกว่าเยอะแยะมากมายอย่างให้ทานไป นะข้อสาม การที่บุคคลเชื้อเชิญให้บุคคลที่เป็นพระสกทาคามีผู้เดียวบริโภคบริโภคมีการ มีผลมากกว่าการที่ คือให้ทานแก่ ผู้ถึงพร้อมด้วยศีลเป็นร้อยให้พระยาโสดาบันร้อย ให้สกิทาองค์เดียว รูปเดียวเป็นคำว่ารูปเดียว มีผลมากกว่า ข้อสี่ การที่ให้ทานกับพระอนาคามีผู้เดียวบริโภคนะ มีผลมากกว่าให้พระสกทาคามีเป็นร้อยพระอนาคามีนี่เป็นพรหมแล้วไง ไม่มีราคะโทสะโมหะแล้ว สังโยชน์เบื้องต่ำหมดแล้ว จำสังโยชน์เบื้องต่ำได้ไหม โอรับ แล้วเบื้องต่ำก็ เบื้องสูงก็อุตัมภคยะสังโยชน์โอรัมภคยะสังโยชน์เรื่องเบื้องต่ำคือ ละสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปามาสกามราคะปฏิฆะเบาบาง สกทามีเบาบางถ้าสามข้อแรกก็เป็นพยาโสดาบัน ถ้าไม่มีเลยหลุดพ้นไปหมดเลย ก็จะเป็นพระอนาคามี จะไม่กลับมา มาผิดอีก จะไม่กลับมาเกิด เกิดมาผิดอีก ตั้งใจจะบำเพ็ญต่อก็เกิดมาเป็นก็บำเพ็ญต่อเป็น พระอรหันต์ไป ตั้งใจจะเกิดก็บำเพ็ญเป็นพุทธเจ้าก็บำเพ็ญไป เป็นโพธิสัตว์ อนุโพธิสัตว์ต่อเป็นอรหันต์ก็อนุโพธิสัตว์ นิยตาโพธิสัตว์ไอ้อนิยตาโพธิสัตว์ นิยตาโพธิสัตว์ มหาโพธิสัตว์เป็นพุทธเจ้า เก้าระดับ อันนี้ก็ว่าเอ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 าเรา ฟังฟังไว้ อะไรที่มันเกินเหนือกว่าที่เราจะทำความเข้าใจได้ เราฟังไว้ ประดับสติปัญญา เอาที่เราพอทำได้แล้วก็พิสูจน์ตามขั้นตอนของของที่เราทำ เมื่อเธอพิสูจน์แล้วเธอได้เห็นผลจริงเธอก็จะเชื่อไปเองแหละ นะนี่ครูบาอาจารย์สอนอย่างนั้น อาตมาก็ทำตามอาตมาทำตามแล้วได้มรรคได้ผลระดับหนึ่งไงถึงเชื่อมั่น ไม่งั้นอาตมาไม่โอ้ยบวชกี่พรรษาเนี่ย สามสิบพรรษางั้นอาตมาจะสึกไปทำแมวอะไรอ่ะ พระอาตมามั่นใจไง แล้วคนที่เขามาปฏิบัติตามนะเขาก็มั่นใจเขาต้องสละเงินห้าล้านรวมๆกันหลายคน เขาจะเอาเป็นทาสรับใช้เธอเลยไม่ต้องจ่ายค่าเงินด้วยอาตมาก็อยู่ข้างนอกเป็นยามให้ไม่ต้องเข้าบ้านเธอ ไอ้ส่วนสามคนเธอจะใช้อะไรก็ใช้เข้าไปเลยเขาหากินเองด้วย แต่มาเป็นทาสรับใช้เธอเท่านั้น เขามั่นใจขนาดนั้นนะ สำหรับพระที่บอกว่าจะพระโสดาบันเป็นยังไงมันมีเท่าไหร่ ก็คงจะได้ทวนอีกทีหนึ่งแต่อาตมาให้เขาไปทบทวนนั่นแหละว่ามันอยู่ตอนไหนบ้าง อาตมาก็ขออภัย คือคือเธอจำนี่ไว้อย่างหนึ่งอาตมาพุทธเจ้าบอกครับถ้าอยากเจริญนะ ต้องทำความสม่ำเสมอสี่อย่าง หนึ่งฟังธรรมสม่ำเสมอ ใคร่ควรฟังและใคร่ควรในธรรมสม่ำเสมอ พอฟังก็ต้องใคร่ควรในตัวใช่ไหม สามก็สนทนาธรรม คุยกับเพื่อนที่ฟังฟัง ฉากฉากัน จะทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิขึ้น จนสงบในธรรมสม่ำเสมอ อมิตรพุทธ อีกพระสูตรหนึ่งบอกว่าเป็นผู้ทรงธรรม เธอจะทำอะไรก็แล้วแต่จะทำอะไรจะทำงานทำอะไรต้องเธอต้องอย่าลืมหลีกออกเล้นทำความสงบใจในภายในเสมอ เขาจะทำอะไรเราหลีกออกเล้นหลีกออกจากไอ้ตรงนั้นไป อาตมา ไปป่วยเนี่ย ไปที่โรงพยาบาล พระสงฆ์อยู่ด้วยกัน เขาก็พูดอะไรที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ เขาบอกเกิดมาส่วนใหญ่ก็บอกเกิดมาใช้กรรมเกิดมาใช้กรรม อาตมาฟังดูบอกเออไอ้นี่ผมเห็นต่างนะท่าน เกิดมาเพื่อจะเรียนรู้สัจจะความจริงของชีวิต รู้ดีมีสิ่งเป็นเที่ยงอมตะ ไอ้การเกิดมาเพื่อใช้กรรมเก่านี่มันยอมจำนนเกินไป เราต้องเกิดมาเพื่อจะศึกษาความจริงของชีวิต ว่าชีวิตเกิดมาทำอะไรแล้วเราพยายามเข้าถึงความจริงนั้นจนเป็นเราเป็นอมตะ ท่านทั้งหลายท่านก็เงียบ เมื่อก่อนคุยกันเออเรารับกรรมแล้วพูดไปเรื่อยพอแต่มาพูดปรุง เงียบเลย มันดีกว่าที่จะมา สิ้นคิดที่เออเกิดมาใช้กรรม ไม่ใช่ เพราะศึกษาความจริงของชีวิตจะแก้กรรมเก่าได้ให้เบาบางลง นะเพราะเป็นสัจจะของชีวิตและเข้าถึงอมตะได้ นะ อาตมาก็โอ้ น้อมจิตเขาไม่ได้นั่นอาตมาก็เบื่อที่จะอยู่ต่อ ก็รีบ รีบออกเลยปกติอาตมาป่วยแล้วอยู่นานไง มารีบออกเลย เสียเวลาฟัง นะ คุยหัวเราะต่อกระซิบอะไรกัน อืมอ่าโอเคพอข้อสี่ การที่บุคคลเชื้อเชิญพระอนาคามีผู้เดียวบริโภคนะ คนเดียวบริโภคจะมีผล มากกว่าการที่เชื้อเชิญผู้เป็นพระสกิทาคามีร้อยคนบริโภค นะ ข้อห้า การที่ให้ทานแก่พระอรหันต์ผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าให้ทานแก่อนาคามีร้อยคนบริโภค ข้อหก การที่ให้พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์เดียวบริโภค มากกว่าการที่ให้พระอรหันต์ร้อยรูปบริโภค พระอรหันต์ก็คือ ปฏิบัติตามเนี่ยเนี่ยอธิบายเนี่ยโพชฌงค์เจ็ดเดินตามมรรคแปดขยายเป็นโพธิปักษ์สามสิบเจ็ดเข้าหาโลกุตระสี่สิบหกจนเป็นอรหันต์แล้วก็นิพพาน ข้อหก การที่บุคคลให้ทานแก่ปัจเจกพุทธเจ้าดีกว่าการให้ทานพระอรหันต์ร้อย รูปบริโภค ข้อเจ็ด การให้อรหันต์ เมื่อกี้ปัจเจกใช่ไหมปัจเจกพุทธเจ้า อธิบายปัจเจกก่อนปัจเจกพุทธเจ้าส่วนใหญ่ก็แปลว่าสอนคนไม่ได้ ก็โอเคเอาตามนั้นก็ได้ แต่ปัจเจกก็คือเขาไม่ได้ตั้งหมู่กลุ่มไง คือเพราะเห็นว่าวาระนั้นนะมันตั้งไม่ได้ คนไม่มีความรู้มัน มัน เป็นอรหันต์เป็นพุทธเจ้าสอนคนไม่ได้เหรอแต่สอนเขาไม่เข้าใจไง เขาเป็นอาเวนยสัตว์สัตว์ที่โปรดสอนให้พ้นทุกข์ไม่ได้ ท่านก็ไม่สอน ตั้งหมู่กลุ่มก็ไม่ได้คนเขาไม่ศรัทธา มันก็ไม่ได้เป็นท่านก็บรรลุธรรมปัจเจกไปบำเพ็ญปัจเจกไป เข้าใจนะ สอนได้ แต่ท่านสอนแล้ว คนไม่เข้าใจโดยความเคารพอาตมาพูดเนี่ย เอาเธอฟังดูแล้วกันเธอเห็นเพื่อนร้อยคนสองร้อยคนเจ็ดร้อยคนเนี่ย คนฟังเนี่ย จะรับข้อมูลไม่เท่ากันหรอก ศาสนาพุทธเนี่ยจะสอนคนเฉพาะเป็น มนุษย์หรือคนน่ะต้องเป็นเวนยสัตว์เท่านั้นสัตว์ซึ่งโปรดสอนให้บรรลุหลุดพ้นได้พ้นทุกข์ได้ ส่วนหมูหมากาไก่ทั้งหลายเป็นสัตว์อเวนยสัตว์สัตว์ซึ่งโปรดสอนไม่ได้หรอกหลุดพ้นไม่ได้หรอก แต่คนที่เกิดเป็นคนแล้ว เป็นอเนวยอเนวยสัตว์ โปรดสอนบรรลุธรรมไม่ได้เนี่ย น่าเสียดายจริงๆเลย เขาไม่ได้บำเพ็ญบารมีมาบำเพ็ญคือการประพฤติปฏิบัติแล้วได้ผลระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นพูดก็พูดเถอะใครฟังอาตมาแล้วเออเห็นว่าดี น่าจดจำ เป็นเวนยสัตว์สัตว์ทั้งโปรดสอนและบรรลุธรรมได้ เมื่อกี้นี่พูดไม่หมดอีกแล้ว นึกขึ้นได้ สม่ำเสมอสี่อย่างจะทำให้บรรลุเร็วใช่ไหมฟังธรรมสม่ำเสมอใคร่ครวญในธรรมสม่ำพอฟังก็ต้องใคร่ครวญ สนทนาธรรมสม่ำเสมอก็ยิ่งจะเกิดสัมมาทิฏฐิกับเพื่อนผู้ร่วม ฟังร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันเธอหาหมู่กลุ่มคนที่เขาฟังเราคุยกันสิไอ้นี่มีความเห็นยังไงรู้เห็นไม่ตรงแย้งยังไงก็โทรมาถามมาถามได้ นะ แล้วก็ สงบในธรรม อีกสูตรหนึ่ง บอกคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่จะเรียนหนังสือจะทำอะไรก็ตามแต่ จะบรรยายธรรมเธอต้องหมั่นหลีกออกเล้นทำความสงบใจในภายในอยู่เสมอ สงบใจในภายในคือไม่ชอบไม่ชัง ให้เป็นกลางไว้สงบธรรม ไม่ไม่ดูดไม่ผลัก เสมอ เธอก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนแล้วต้องเข้าใจ ไอ้อัสสาทสูตรอัสสาทสูตรสิ่ง อัสสาทะสิ่งที่มันไปยินดีเพลิดเพลินพอใจอ่ะ เธอต้องเห็นโทษเห็นภัย เห็นโทษเห็นคุณของมัน คุณของมันคือเออมันน่าใคร่น่ารักชวนให้รักชักให้ใคร่พาใจกำหนัดไหลหลงให้ไปติดให้ไปชอบมัน นี่คุณ โทษคือมันต้องแปรเปลี่ยน สาวเงินหนุ่มสาวสิบหกสิบเจ็ดก็สวยเต็มเปล่งปัง เป็นโทษคือมันแปรเปลี่ยนไป เหี่ยวแห้งไป นี่คือโทษของกามโทษของอารสอัสสาทะไอศครีม ซื้อมาต้องกินเลยนะก๋วยเตี๋ยวต้องเอาร้อนๆ เอาทิ้งไว้เป็นชั่วโมงจืดชืดหมดแล้ว ว้า เป็นโทษแล้วมันแปรเปลี่ยนไป มันไม่เที่ยงเห็นไหม อัสสาทสูตร ต้องกำจัดฉันทราคะกำจัดฉันสิ่งที่ชอบฉันทราคะ ต้องกำจัดไอ้ความ ความดำริความตั้งเป้าหมายที่จะไปมีราคะ ทำความอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาออกจากฉันทะที่เราไปติดในราคะ นี่คือ ธรรมที่กำจัดเครื่องที่กำจัด ออกได้ จากสิ่งที่เราชอบยึด แล้วก็เป็นข้อห้านิพพิทาสูตร พระเจ้าบอกเธอมีธรรมต่อไปเนี้ยห้าข้อจะเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดตรัสรู้นิพพานโดยส่วนเดียว ของเลยเธอติดเธอไม่เบื่อหน่ายเธอไม่มีวันคลายกำหนัดหรอก เธอยังชอบอยู่ไม่จะไปคลายได้ยังไงเธอต้องเบื่อก่อน เบื่อหน่ายแล้วจะคลายก็มีธรรมห้าข้อ โลกทั้งหลายไม่น่าเพลิดเพลินโลกคือความไม่เที่ยงไอ้สิ่งที่เธอชอบมันไม่เที่ยงมันแปรปรวนเป็นเทวดาสิ่งไม่เที่ยงสุขหรือทุกข์ทุกข์พระเจ้าค่ะเอาทุกข์ควรหรือเธอจะไปติดไปยึดมันอีกอ่ะก็มันไม่เที่ยง เห็นความไม่เที่ยงเห็นความแปรปรวนของมันก็จะเห็นทุกข์เพราะเธอไปยึด ดูก็เธอจะเห็นว่าไอ้สิ่งที่ยึดยึดที่ติดยึดผูกพันมันเป็นอนัตตาไม่มีตัวตน สิ่งที่ไม่มีตัวตนเธอไปยึดให้เป็นตัวตนได้ยังไงมันเป็นพยับแดดน่ะ มันแวบมันก็หายไปเป็นกลุ่มฟองน้ำอ่ะอุปทานขันธ์ห้าใช่ไหมล่ะ เป็นฟองน้ำอันเดียวอ่ะ เธอไปยึดทำไมแพะก็แตกแล้ว แกนกล้วยไปทำอะไรนิ่มหมอยหมอยนั่นเลย มายากลเธอไปเชื่อเขาได้ไง เนี่ย อุปทานขันธ์ห้าไง เธอ เธอฟังอ่ะขอร้องให้ฟังทุกตอนอ่ะแต่ละอันแต่ละอันมันขยายขยายพูดตรงนี้พูดตรงนี้ไปเจออะไรก็ขยายตรงนั้นอีกแล้ว ตรงนี้ขยายอีกแล้ว เรื่องเดียวกันเนี่ยโอ้โหมันไปเยอะนะ เธอควรจะจด จดไว้ว่าตอนเท่านี้พิเศษตอนเท่านี้หรือ YouTube หรือ หรือหรือหรือ TikTok ก็ตามตอนเท่านี้ว่าได้เรื่องอะไรตอนนี้ว่าได้เรื่องอะไรแล้วเธอจดไว้แล้วมาทบทวน ถ้าฟังไม่เข้าใจกลับไปฟังใหม่ เหมือนอาตมาเนี่ย อาตมาก็ถือว่าแตกฉานพอสมควร ตาม ฐานะของอาตมาเอาหมดเวลาอีกแล้วก็พอสมควรแก่เวลาอนุโมทนาสาธุ ไม่กี่โมง
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม เพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม มีปัญหาก็ถามได้ จะติติงอบรมแนะนำตักเตือนสั่งสอนก็ยินดีนะเจ้าคะ ถ้าเห็นว่า TikTok YouTube ในนามมูลนิธิจิตธงธรรม หรือ Facebook ในนามสุภลักษณ์วิมุตติพจน์ช่องนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ